สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องปองปายสุภูทุกคนมื้อนี้มาพ้อกับหนุ่มน้อยสารคามนะครับพี่น้องมากับผมมื้อนี้สิพาพี่น้องมากินทุเรียนหมอนทองครับพี่น้องเบิ่งอันนี้สิเป็นทุเรียนหมอนทองนะครับผมหนุ่มน้อยสารคามก็ซื้อมานะครับผมอันนี้สิเป็นนิ่มๆนะครับพี่น้อง นี่ครับผมหนุ่มน้อยสารคามก็สิมักแบบนิ่มๆจักหน่อยนะครับผมจังสิมีความหวานนะครับพี่น้องก็แล้วแต่คนมักนะครับผมบางคนก็มักกรอบนอกนุ่มในนะครับพี่น้องหนุ่มน้อยสารคามก็สิมักเป็นแบบ นิ่มๆจักหน่อยนะครับผมเบิ่ง เบิ่งพี่น้อง สิเอาให้แกะให้พี่น้องเบิ่งเลยนะครับผม นี่ครับผมโอ้โห พูยังไงเลยนะครับผมนี่ครับผมพี่น้องเบิ่ง นี่ครับผม นี่ครับพูยังไงเลยนะครับผมเบิ่ง อืมมาครับผมมาแซ่บๆน้ำหน่อยนะครับเหมือนพี่น้อง ครับผม อืม นี่พี่น้องหวาน อืม อืม เบิ่ง อ่า นี่ครับผมโอ้หวานแห้งนะครับผม อืม อืม เบิ่งพี่น้อง บ่ได้เละนะครับผมพอดีกิน อันนี้ก็แล้วแต่คนมักนะครับผมหน่อยจะข้ามกับสิมักนิ่มๆจังหน่อย อืม อืม เบิ่งพี่น้อง อืม เอา เอาข้าวเหนียวมาจ้ำเลยเนาะครับผม อืม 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 อ่ะพี่น้อง พูดยังไงเลยนะครับผมเบิ่ง นี่ครับผมโอ้เปรี้ยวเลยพี่น้อง โอ้เอา หวาน หวานมันครับพี่น้องมั้ง อืม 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 พี่น้อง อืม หอม อืม หอมขนาด อืม นี่ครับผม ไม่พี่น้องอืม โอ้พูดอย่างเงี้ยเลยนะครับผม อืม อืม เบิ่ง พอได้กิน อืม อ่าพี่น้อง เบิ่งพูดหน่อยๆ พูดหน่อยกับแซ่บกันได้ไหมน้อง นี่ครับผม พูดหน่อยห้อง มันกัน อืม ครับผม อืม หอม อืม หอมหวานมากพี่น้อง มากพี่น้องมาเนี่ย หนุ่มน้อยสารคามก็ได้ทุเรียนหมอนทองมาฝากพี่ฝากน้องครับผมกินแล้วหนุ่มน้อยก็สินอนนะครับผมคลิปนี้ก็เบาๆกันนะครับพี่น้องพ้อกันคลิปใหม่นะครับผมคลิปนี้ก็สวัสดีครับ